สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า New BN Channel อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็รีวิวซื้อของอีกคือเก่าล่ะจ้า เบิ่งมามีหยังแหน่เนาะจ้าเนาะ วันหยุดเนาะจ้ะเนาะวันหยุดก็ซื้อของเข้าบ้าน วันธรรมดาก็ทำงานมื้อนี้วัน อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะของประเทศแคนาดา อันนี้ข้าวหอมมะลินี่มัน 19.99 20 ดอลนี่มันจักกิโลเนี่ย เบิ่งว่ามัน8 กิโล 8 กิโลต่อ20 ดอลไป มะม่วง ม่วงสองถุงเบิ่งอันนี้จ้ะ อิหยังก็แมสผ้าปิดปากเนาะอัน มันเป็นช่วงโควิดมันอัน9 ดอลกว่าประมาณ10 ดอลล่ะไป ต่อ50ชิ้นเนาะจ้ะเนาะบ่ฮู้ว่าบ้านเฮามันจักบาทอยู่เมืองไทยอยู่นี่มันนั่น ซื้อมาสองกล่อง9 ดอลกว่าก็ประมาณคิดว่า10 ดอลกล่องละ10 ดอล50ชิ้นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไข่ แล้วก็น้ำยา ซักผ้า น้ำยาซักผ้า จักว่ามันจักบาทแล้วก็ เนื้อไก่เจ้าเราจะเนื้อไก่กับแพ็คหนึ่งกับ25 ดอล วิตามินนี่ซื้อมาไว้ได้เพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดเนาะก็ต้องกินวิตามินซี ต้องกินวิตามินรวม เพราะว่ามันนั่น โควิดหลายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ peanut butter หยังก็เนยถั่ว มาแต่ Costco คือกันเบิดล่ะ กุ้ง กุ้ง ตัวใหญ่ดีเด้อกุ้ง ตัวบักใหญ่นึงค่ะ กุ้งซื้อมา สามถุงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ รุ่นใหญ่ อันนี้ถุงบักใหญ่อันนี้มัน22กว่าอันนี้มัน13กว่าสองถุงนี่ประมาณ ว่า14ค่ะ14สองถุงแล้วก็ อันนี้นม อิหยังก็นม low fat บ้านเฮา4 ลิตรนี่ก็4 ดอลกว่าเนาะจ้ะเนาะโอ้นมมัน1%ขนมปังบักแอปเปิลคือเก่าล่ะแล้วก็ dip หมากอินทผลัมแห้งเนาะจ้ะเนาะอันนี้ชา Earl Grey มันอัน144อันชิ้นอันอยู่ Costco มันถูกมันอัน 11 ดอลกว่าถ้าซื้ออยู่ห้างอื่นแพงอันนี้ออร์แกนิกผักโหมฝรั่ง mix nut ถั่ว อันนี้คือเก่าละจ้ะแครอทซื้อมาถุงบักใหญ่หนึ่ง699น้ำยาล้างถ้วย สบู่ นมถั่วเหลืองซื้อมา6กล่อง นมถั่วเหลืองอยู่ประเทศนอกเนาะ อันนี้มื้ออื่นว่าสิกินเลี้ยงปีใหม่กัน ลูกชายก็อยากกินลาบงัวลาบงัวดิบว่าซั่นกับข้าวเหนียวก็เลยซื้อเนื้องัวมา แพ็คบักใหญ่หนึ่ง34.24เนาะจ้ะเนาะดอลสามีก็อยากกินนั่นบาร์บีคิวอันกระดูกหมู32ดอลสองชิ้นบักใหญ่หนึ่งแล้วก็ไก่ย่างคือเก่าแล้วจ้ะง่ายๆเนาะจ้ะเนาะแค่นี้ละจ้ามื้อนี้มาแค่มารีวิวของอันซื้อของเข้าบ้านง่ายๆยามวันหยุดเนาะจ้ะแค่ชีวิตของที่อยู่ประเทศแคนาดาอยู่จั่งใดกันเนาะจ้ะเนาะวันหยุดก็ซื้อของเข้าบ้าน วันธรรมดาก็ทำงานเนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้าบ๊ายบาย